พลพรรคนักปรุง
หนึ่งในพาสต้ายอดนิยมของคนไทยนะครับก็คือคาโบนาร่าและจะดีแค่ไหนครับถ้าเราสามารถดัดแปลงคาโบนาร่าให้เป็นอาหารเช้าแสนอร่อยได้ครับ คาโบนาร่าแบบอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีส่วนประกอบของครีมนะครับความเข้มข้นของเขาเนี่ยจะมาจากไข่ชีสพาร์เมซานนะครับแบบที่พลนำมาแบ่งปันวันนี้เป็นแบบอิตาเลียนครับเวลาที่เราทานอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีขนมปังใช่ไหมฮะวันนี้เราก็จะใช้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับจะนำมาคั่วกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยนะครับให้มีสีที่สวยดีครับใส่ลงไปในกระทะนะฮะ เดี๋ยวจะคั่วเอาไว้โรยหน้าพาสต้าของเราเล็กน้อยน้ำมันมะกอกนะครับไม่ต้องเยอะมากครับแปรลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ นำมาคั่วในกระทะครับ เราคั่วให้สีสวยเล็กน้อยนะครับเราก็นำออกมาพักให้เย็นลงนะครับจะเอาไว้ใช้แต่งหน้าพาสต้าของเราครับกลิ่นอายอีกหนึ่งกลิ่นอายนะครับที่เราจะทำให้มันมีความเป็นอาหารเช้าเพิ่มมากขึ้นวันนี้เนี่ยผมจะใช้ไส้กรอกสดนะครับเป็น ไส้กรอกที่ข้างในเนี่ยเนื้อยังดิบอยู่นะครับเรากรีดตรงตัวไส้ออกมาเลยนะฮะเพราะเราจะใช้แต่เนื้อด้านในนะครับเนี่ยฮะ และเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับอาหารเช้าของเรานะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเส้นตัวนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือว่าเขาเป็นเส้นโฮลวีตครับก็เปรียบเหมือนคนไทยเวลาที่เราทานข้าวแล้วเราทานข้าวซ้อมมือนะครับทานข้าวกล้องนะครับเราก็จะได้คุณค่าที่มากกว่านะครับอย่าลืมที่จะปรุง น้ำต้มเส้นนะครับใส่เกลือลงไปนะครับเยอะๆนะฮะ ผมจะต้มแบบกลางๆแล้วกันนะฮะผมจะใช้เวลาอยู่ที่7นาทีแล้วกันครับ คาโบนาร่าวันนี้เราจะทำเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่มีครีมคาโบนาร่าเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเขาเลยครับไข่แล้วก็เป็นไข่ดิบด้วยนะฮะชีสเนี่ยวันนี้ผมใช้เป็นพาร์เมซานแต่จริงๆแล้วคนอิตาเลียนเขาไม่มีพาร์เมซานนะครับเขาจะเป็นชีสอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าพาร์เมจิอาโน่นะครับแต่ก็มีรสชาติที่คล้ายกันแล้วก็หาง่ายกว่านะครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่โดดเด่นเลยในคาโบนาร่าเนื่องจากว่ารสเขาจะเป็นไข่ๆหน่อยนะฮะเราจะใส่พริกไทยดำและใส่เยอะมากครับประมาณ1ช้อนชานะครับใส่ลงไปเลยฮะ ชีสครับผมใส่เยอะมากเช่นกันนะฮะใส่ประมาณ100 กรัมนะครับก็ขูดลงไปเกือบหมดก้อนเลยเหลือนิดนึงเอาไว้ แต่งหน้านะครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาข้นเกินเนี่ยเราสามารถใส่น้ำต้มเส้นลงไปได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ พักไว้ก่อนครับตอนนี้เส้นของผมผ่านไปครึ่งทางละ ความร้อนเตามาเลยครับใส่น้ำมันลงไปเพิ่มครับไส้กรอกสด กินสดเหมือนไส้กรอกที่เราคุ้นเคยไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวพลจะเป็นคนที่ถ้าจะทานไส้กรอกนะครับทานไส้กรอกสดดีกว่าอย่าไปทานไส้กรอกที่เป็น process คุณค่าเขาจะเยอะกว่านะครับ ใส่น้ำไปนิดนึงนะฮะ น่าทานแล้วอะครับ นะฮะเส้นของผมนะครับได้แล้วครับ เราตักเส้นออกมานะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวพลนะครับถ้าเกิดเป็นเส้นธรรมดาเนี่ยจะชอบทานแบบออเดนเต้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเส้นโฮลวีตเนี่ยนะครับจะชอบทานแบบให้มันสุกนิดหนึ่ง โอเคสิ่งที่เราจะทำนะครับผมปิดไฟฮะ คลุกเคล้าเส้น กับไส้กรอกนะครับ เสร็จแล้ว ใส่ซอสที่ทำเนี่ยครับลงไปฮะ อันนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าคาโบนาร่าครับคลุกนะครับความร้อนของเส้นเนี่ยครับจะทำให้ตัวไข่เนี่ยสุกขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อ้วนแต่อร่อยครับ พาสเล่ครับผม เกล็ดขนมปัง พาร์มาซานชีสอีกครั้งหนึ่งครับผม อาหารเช้าของพลหน้าตาดีไหมครับ